เป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะ นักสะสมเนี่ยตอนนี้เขากำลังตามหาตัวนี้อยู่เนาะ
Monchhichi, Monchhichi, oh so soft and cuddly. Put her thumb in her mouth, she's really neat. Fun to wiggle his little feet. Monchhichi.
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในช่วงสมบัติเก่า
สมบัติเก่า
เรารีวิว
เรารีวิ ว
ใน EP สองค่ะสองสมบัติเก่าของเราในวันนี้ก็คือ
ตุ๊กตามอนชิชิ
นี่ค่ะพระเอกวันนี้ของเรานะคะก็คือมอนชิชิที่เป็นรุ่น Sleepy Eye นะคะ ก็คือตาของเขาเนี่ยจะขยับตาได้นะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เป็นรุ่นที่อยู่ในยุค 80 แล้วก็ตอนนี้ในท้องตลาดของ eBay นะคะ ราคาค่อนข้างแพงมาก ๆ เลย ถ้าใครไป search ดูจะเห็นว่าเท่าไหร่นะลูก ประมาณหมื่นกว่าบาทก็มีค่ะ
หมื่นกว่าบาท
ใช่ และรุ่นนี้นะคะความพิเศษของเขาก็แค่อย่างที่บอกว่า Sleepy Eye เนี่ยก็คือตามันจะเปิดแล้วก็ปิดได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นสองน้องรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าตาไม่ได้ขยับเขาทำกันคนละบริษัทค่ะ
สองพี่น้อง
บริษัทนี้จะเป็นบริษัทที่เป็นรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นบริษัทของโตโฮค่ะที่ทำมา ส่วนรุ่นนี้จะเป็นของบริษัทเซคิฟูจิค่ะ นี่คือมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสมบัติเก่าจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบด้วย
น่ารัก
ค่ะ ตัวนี้นะคะอาม่าเล่าให้ฟังว่าซื้อให้ป๊าป๊าตอนเด็กๆนะคะ ที่ห้างไทยไดมารูค่ะ อันนี้คือเป็นตัวแรก คือสีขนของเขาเนี่ยจะสีเข้มกว่าแหมเห็นไหมตัวปัจจุบันที่เรามี สีเขาจะเข้มมากๆ ส่วนน้องน้องๆนี่ก็จะสีอ่อนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะรุ่นเก่าเนี่ยที่เราเก็บเอามารีวิวให้ดูเนี่ยก็คือมีความน่ารักนะคะ ดูเขาสีมีแววตาด้วย แล้วก็สามารถหลับตาได้แล้วก็เปิดตาได้นะคะ ตาน้องโตมากๆ แล้วก็ดูเหมือนมีชีวิตจริง ๆ เลยค่ะบอกว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะ นักสะสมเนี่ยตอนนี้เขากำลังตามหาตัวนี้อยู่เนาะคือไปดูที่ eBay เนี่ยจะเห็นเลยว่าราคาค่อนข้างสูงมากๆ นี่เห็นไหมคะเหมือนน้องมีชีวิตจริง ๆ แล้วน้องก็น่ารักมาก ๆ เลย เนี่ยเป็นตัวแรกที่แบบเหมือนเริ่มพัฒนามา ให้เป็นรุ่นอ่ารุ่นปัจจุบันเนี้ยค่ะ เห็นไหมนี่ดูน้องนี่จริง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 น่ารักเนาะอันนี้นะคะวันนี้ที่เรามาแนะนำตัว original ของเรานะคะ เราก็ยังมีนี่เห็นไหมทุกคนนี่คือตัวที่ป๊าป๊ามามานะคะ พยายามสะสมกันมา
อันนี้ก็เป็นแบบ original นะคะ แบบ original ก็จะมีผ้ากันเปื้อนนี่
ที่เขียนว่ามอนชิชิมอนจิจิ
มอนชิชิ
เออมอนชิชิ
นี่ จากประวัตินะคะสองตัวนี้เป็นฝาแฝดกันค่ะ เป็นชายแล้วก็หญิงนะคะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะมีจุกอยู่ข้างบนหัวเห็นไหม
นี่อย่างนี้
แล้วก็มีโบสีแดงด้วย
ใช่ น่ารักน่ารัก และอันนี้นะคะ พิเศษอย่างหนึ่งคือมันใส่มือแล้วก็เป็นหุ่นเนี่ยค่ะ
เหมือนมีชีวิตจริง ๆ เลย น่ารักไปอีกแบบนะคะ
ใช่ค่ะชอบตัวนี้มากเลย
นี่หนูชอบตัวนี้
อ่า
มันตัวใหญ่ๆ ที่จริงอันนี้ไม่มีชุดให้นะ
ใช่
หนูเอาชุดของตัวเองตอนเด็กๆมาใส่ให้มัน
นี้นะคะก็คือเป็น 2 ตัวเวอร์ชั่นนั่งนะคะ ก็จะใส่ชุดสัตว์ต่างๆ ก็อย่างเช่นอย่างนี้ เนโกะก็จะเป็นแมว นี่เห็นไหมคะ เป็นแมวนะนั่งน่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นหมูป่านะคะ หมูป่าในดาบพิฆาตอสูรเขาเรียกว่าอะไรนะอิโนสุเกะ นี่เห็นไหมน่ารักเห็นไหมน้องน่ารักมาก ๆ เลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นธีมที่เป็นสัตว์ต่างๆ ที่ไม่ใช่ลิงแล้วค่ะ ทางนี้มาเป็นอันนี้หมีค่ะน้องหมี ส่วนนี้เป็นทานุกิค่ะ มีใบไม้อยู่ข้างบนด้วย
ทานุกิขนก็จะดูแตกต่างกับ
นี่ใบไม้
Monchhichi ตัวอื่นใช่ไหมคะ
ใช่
นี่น่ารักมาก
ขนนุ่มๆฟูๆ
นี่นะคะมิกกี้หนูนะ แนะนำตัวใหญ่ไปแล้ว หนูแนะนำตัวเล็กบ้างดีกว่า นี่ อันนี้แบบตัวเล็กมาก
ตัวเล็กจิ๋วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะ
พวงกุญแจตัวนี้นะคะ ตอนแรกอะมาม่าก็ตั้งใจว่าจะเขาเรียกอะไรนะ จะเอามาแขวนใช่ไหมตอนนั้นคือฮิตมากชอบมากอะไรเงี้ย แต่พอคิดไปคิดมาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ไม่แขวนดีกว่า เพราะอาจจะหายาก
อาจจะหายากที่เล็กมากเลย
อืมน่ารักเห็นไหม
ตัวมันจิ๋วมากเลยนะเนี่ย
นี่นะคะ แล้วก็มีเวอร์ชั่นอื่นๆ อะไหนน้องนุ่นยาดาดูสิคะเวอร์ชัน
เวอร์ชันสา
เวอร์ชันสาวๆเห็นไหม
วๆนี่
อืม
อันนี้เป็นแบบตาไม่เหมือนปกติด้วยนะ ตามันยิ้มยิ้มอะ
อืมน้องล่าเริงเห็น
น้อง
น้องร่าเริ
ไหม
เริง
น้องยิ้ม
สดใส
ง
อืม อันนี้ก็น้อง
น่ารัก
เด็กผู้หญิงใช่ไหม
นี่น้องเด็กผู้หญิงตาเป็นสีฟ้าด้วยนะคะนี่
อันนี้ก็เด็กผู้หญิง
อืม น้องเป็นลูกครึ่งหรือเปล่านะ
อืม
เป็นตาสีฟ้าด้วย
ลูกครึ่ง
นี่ตัวนี้เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช
อ่าอันนี้ดูรองเท้าเขาใส่เป็นโอนิซึกะด้วยเห็นไหม
่ น้อยยกจุดจุด
น่ารักสุดๆเลยค่ะ ความเป็นมาของตัวนี้นะคะ หนึ่งสองหกเนี่ย มันมีความหมายกับเรานะ ก็คือเป็นบ้านเลขที่เก่าของเราเองหมาม้าเห็นแล้วก็ชอบมากๆเลย ก็เลยเอามาเป็นของที่ระลึกและสะสมเอาไว้เนาะ
ไปซื้อหวยได้นะ
นั่นน่ะสิ ถ้าซื้อนะคะ ถูกไม่ถูกยังไงเนี่ย ห้ามว่ากันนะ
ซื้อหวยเลยค่ะ หนึ่งสองหก
ออกหรือเปล่านะ ลองดูค่ะ เผื่อคลิปนี้ออกไปแล้วมีคนซื้อ อ่า ต่อไปนะคะ พอมีเวอร์ชั่นน้องผู้หญิงแล้วเราก็ต้องมาเวอร์ชั่นของน้องผู้ชายกันบ้างนี่
นี่ค่ะ
ค่ะ
น้องฮิปฮอป
เออน้องฮิปฮอปนะคะ
นี่ MCC มอนชิชิ
Monchhichi นี่ความพิเศษของน้องตัวนี้ทำอะไรคะอ่า
อืม ใส่หมวกได้ด้วยนะ
เออชุดนี้น่ารักนะคะฮิปฮอปเลย
อุ้ย
นี่มา
นี่
น้องน่ารัก
น่ารัก ใช่ น่ารัก แล้วแถมยังไงคะ นี่
ทุกตัวจะมีขวดนมนะ
นี่ทุกตัว
นี่
ยกเว้นตัว original เพราะว่ามันยังเป็นของ
จะมี
แรกๆใช่ไหมคะ
แรกๆรุ่นแรก
รุ่นแรกๆใช่ไหมคะ
ๆ ก็จะอมนิ้วค่ะ อมนิ้ว
อ๋อ ไม่มีขวดนม เออ ใช่ๆเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
นี่ทุกตัวจะมีขวดนมอย่างนี้ก็มี
นี่ ใช่ต้องใส่ อ๋อ นี่ทุกคนเออจริง ๆ ด้วยทุกตัวมีขวด
นี่อย่างตัวเล็กก็มีนะเนี่ย
โอ้โหขวดนมมินิ
อ๋อมีเล็กๆ เออ นี่เห็นไหมอะค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ตัวนี้นะคะหม่าม้าชอบ ชอบเพราะอะไรคะ เพราะจริงๆหม่าม้าเป็นคนชอบตาสัญลักษณ์หัวกะโหลกมากๆ ไม่ว่าจะเห็นที่ไหนนะคะ ก็จะชอบสุดๆเลยเนี่ย ก็เลยซื้อตัวนี้มา นี่เป็นโจรสลัดนะคะ ที่ซื้อขวดนมน่ารักเบ๊วๆ <laughs> น่ารักเนอะ
ใช่ปิดตาข้างหนึ่งด้วย
น่ารัก
อืม
น่ารักจุดๆ
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารัก
นี่นี่แหละค่ะ ก็คือของสะสมนะคะ ที่เราสะสมกันมานะคะะเป็นสมบัติเก่านะคะ ที่เรานำมารีวิววันนี้ นี่นะคะ นี่ความน่ารักของน้องๆนะคะ เรียกว่าเออตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นคุณแม่นะคะ ก็สามารถเล่นได้เห็นไหม <laughs> ชอบสุดๆ
และนี่ก็คือเหล่ามันชิชิของพวกเราเองค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ สมบัติเก่าเรารีวิวนะคะ ยังไงฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราบรรดามอนชิชิของเรานะคะ แล้วก็พวกเราขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บุยบุย
ย น้องเป็นลมแล้ว